ตรงว่าพี่จูนเหมือนพี่แตงปะ
ก็เหมือนนะ เหมือนจนหน้าขนลุก
แล้วตรงว่ามันจะเป็นไปได้ปะ
เป็นไปไม่ได้หรอกมิว บนโลกเนี้ย มีคนเหมือนกันตั้งเยอะแยะ แล้วที่ผ่านมามิวเป็นไงบ้าง
ก็ดี เล่นดนตรีหนุกดี
แล้วอยู่คนเดียวไม่เหงาบ้างหรอ
เหงาจนน่ากลัว
มันเป็นไงเหงาจนน่ากลัว
ก็อย่างตอนเด็กๆอะ ความเหงาคือการไม่มีเพื่อนใช่ป่ะ แต่พอโตขึ้นอะ ความเหงามัน เหี้ยกว่านั้นมาก
แล้วมันเหี้ยใส่มิวยังไงอะ
ไม่รู้จะบอกไงดี แต่มัน เริ่มตอนประมาณซัมเมอร์ ตอนเรากำลังจะขึ้นม.2 ป๊าพาม่าไปไหนก็ไม่รู้ต้อง 3-4 วัน แล้วพอวันที่แกกลับมานะ
ไง เพื่อน ได้ข่าวว่าม่าไม่อยู่อ่ะเพื่อนเกเรเหรอ
มันไม่ง่ายเลยนะ เพราะยิ่งผ่านไปนานๆน่ะ เราก็ยิ่งคิดถึงอาม่า เราก็เลยตั้งคำถามขึ้นว่า ถ้าเรารักใครมากๆอ่ะ เราจะทนได้เหรอ ถ้าวันหนึ่งเราต้องเสียเขาไป และไอ้การจากลา มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โต้งก็รู้ดี มันจะเป็นไปได้เหรอโต้ง ที่เราจะรักใคร โดยไม่กลัวการสูญเสีย แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราจะอยู่ได้ โดยไม่รักใครเลย นี่แหละคือความเหงา เราอยู่กับมันมา5 ปี ทำไมเราจะไม่รู้ว่ามันทำร้ายเรายังไง แล้วชีวิตที่เหลือของเราอะ
มิว